เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 28 เมษายน 2568 ที่บริเวณข้างสำนักงานเทศบาลนครสมุทรสาคร ถนนสุคนธวิท ทางเทศบาลนครสมุทรสาครได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร โดยมีนายนริศ นิรมัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยนางพรวดี วงศ์เจริญกิจ รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร นายพงษ์พัฒน์สายช่างทอง ผอ.กกต.ประจำจังหวัดสมุทรสาคร พนักงานเทศบาล พนักงานครู นักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสมุทรสาคร เจ้าหน้าที่กกต.และทหารกองพันทหารสื่อสารค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน รวมทั้งสิ้น 400 คน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนั้นเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการเลือกตั้งให้ประชาชนได้ทราบเข้าใจตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้งและเชิญชวนให้ประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้งเพื่อรักษาสิทธิของตนให้มากที่สุดทางนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์บริเวณรอบตลาดมหาชัยแจกแผ่นพับเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นให้กับประชาชนและเชิญชวนให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อเพื่อร่วมกันแสดงพลังส่งเสริมประชาธิปไตยความเสมอภาคสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคนค่ะ
สนับสนุนโดย CK View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ CK View Group ทุกสาขา